สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิทยาการคำนวณครั้งที่ 10 แล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปได้เลยค่ะ
เช้าวันเสาร์
กลับเข้ามาสู่ข่าวต้นชั่วโมงกันนะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างเย็น มีลมกำลังแรง เรือควรงดออกจากฝั่งนะครับ
อืม เช้าแล้วเหรอเนี่ย ได้ยินเสียงวิทยุแต่เช้าเลย คุณแม่อยู่ในครัวแน่ๆ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า จะได้ลงไปกินข้าว ดูโทรทัศน์ วันนี้มีการ์ตูนเรื่องโปรดด้วย อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณแม่ วันนี้ทำอะไรเป็นอาหารเช้าคะ หอมมากๆเลย แล้วคุณพ่อไปไหนคะ
พ่ออยู่ที่โต๊ะทำงานจ้ะ ไปตามคุณพ่อมากินข้าวได้แล้ว
คุณพ่อทำอะไรอยู่เหรอคะ
พ่อใช้คอมพิวเตอร์อ่านข่าวทางอินเทอร์เน็ตอยู่จ้า สะดวกดี
มีคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตนี่ก็ดีนะคะ ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ทำงานก็ได้ด้วย
ว่าแต่คุณแม่ให้ตามไปกินข้าวใช่ไหมเนี่ย
ค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้ว คุณพ่อต้องไปช่วยสอนหนูใช้เครื่องซักผ้าด้วยนะคะ วันนี้หนูจะช่วยคุณแม่ซักผ้าด้วยค่ะ
ได้จ้า
สวัสดีครับน้องๆ ผมนายคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเรียกว่าพี่ไอทีก็ได้ครับ ผมอาศัยอยู่ที่บ้านของพลอย ผมอยู่กับพี่ๆ เพื่อนๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ทั้งนาฬิกา วิทยุ พี่โทรศัพท์ พี่โทรทัศน์ พี่หม้อหุงข้าว และพี่เครื่องซักผ้า พวกผมมาจากสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน น้องๆ ก็เคยใช้ประโยชน์จากพวกผมใช่ไหมครับ แต่กว่าจะผลิตพวกเราขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้ความรู้วิธีการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการสร้างพวกเรา เรียกว่าเทคโนโลยีนั่นเอง น้องๆรู้จักสารสนเทศไหมครับ เมื่อมีเทคโนโลยีก็ต้องรู้จักสารสนเทศด้วยนะ ซึ่งสารสนเทศก็คือ การนำข้อมูลมาประมวลผล คำนวณ เรียบเรียง เพื่อเป็นข้อความที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง อย่างเช่น คุณพ่อของพลอยที่ได้อ่านข่าวสารจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลที่คุณพ่อได้รับรู้ก็เกิดจากการประมวลผลมาแล้ว แสดงให้คุณพ่อได้อ่านยังไงล่ะครับ เอ๊ะ นั่นพี่โทรศัพท์นี่ พี่โทรศัพท์มาทักทายน้องๆหน่อยสิครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่คอมพิวเตอร์หนีมาคุยกับน้องๆ อยู่ที่นี่นี่เอง ไม่ชวนโทรศัพท์เลยนะครับ นี่กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เรื่องความหมายของเทคโนโลยีกับสารสนเทศครับ เพื่อน้องๆจะได้รู้จักพวกเรามากยิ่งขึ้น
ดีจังเลย แล้วน้องๆรู้จักเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วหรือยังครับเนี่ย
อ๋อ ใช่แล้วครับ พี่คอมพิวเตอร์จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งให้รู้จัก นั่นก็คือ เทคโนโลยีสารสนเทศ น้องๆก็รู้จักความหมายของเทคโนโลยีและสารสนเทศกันไปแล้ว เมื่อสองสิ่งนี้มารวมกันก็คือ ความรู้ วิธีการ รวมถึงเครื่องมือ อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อจัดเก็บข้อมูล หรือนำมาประมวลผลเพื่อให้ข้อมูลได้ถูกส่งออกไป อย่างเช่น การส่งข้อมูลออกไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ วิทยุ หรือโทรศัพท์นั่นเองครับ
น้องๆครับ อย่างพี่หม้อหุงข้าวและพี่เครื่องซักผ้า ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับ ส่วนพี่วิทยุ พี่คอมพิวเตอร์และตัวพี่เอง ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ เพราะมีการจัดการกับข้อมูล ทำการประมวลผลเพื่อให้เกิดข้อมูลแสดงออกมานั่นเองครับ
ในชีวิตประจำวันของน้องๆ เมื่อได้ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีและอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศแล้ว รู้สึกว่าชีวิตของน้องๆ สะดวกสบายมากขึ้นไหมครับ
เรามาทบทวนให้น้องๆฟังกันอีกครั้งดีกว่าว่า เทคโนโลยีก็คือการนำความรู้ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการสร้างอุปกรณ์ที่เป็นประโยชน์และอำนวยความสะดวกในชีวิตนะครับ
ส่วนสารสนเทศ คือ ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลต่างๆออกมา เช่น การจัดเรียง การคำนวณ
และเมื่อทั้งสองสิ่งมารวมกันเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็หมายถึงการนำความรู้ วิธีการ รวมทั้งเครื่องมือ มาประมวลผลข้อมูล แล้วส่งข้อมูลที่ประมวลผลได้ออกไปยังที่ต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ เข้าใจกันหรือยังครับน้องๆ ถ้าเข้าใจแล้ว เราลองมาเล่นเกมกันดีกว่า
น้องช่วยกันดูภาพต่อไปนี้ แล้วช่วยกันตอบทีนะคะ ว่าสิ่งใดเป็นเทคโนโลยี และสิ่งใดเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ